นี่เป็นวินาทีนะครับ ที่ประกาศอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่เป็นมรดกโลกนะครับคุณผู้ชมเป็นวินาที สดๆเลยนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ชาวเมืองศรีเทพนะครับ ชูธงนะครับ แล้วก็ประกาศชัยโยสามครั้งนะครับ ว่าชัยโยชัย
ประเทศเรา
ครับ
มันทำให้ประเทศเราได้รับการยอมรับอย่างเป็นสากลว่ามันเป็นชาติอารยะ มันมีวัฒนธรรมที่ยาวนาน ไม่ใช่ยาวนานอย่างเดียวมันต้องโดดเด่น และมันจะต้องโดดเด่นในความเป็นสากล เพราะการประกาศเป็นมรดกโลกเป็นที่ยอมรับของเวทีโลกในส่วนขององค์การยูเนสโกจะประกาศ สิ่งที่จะบอกก็คือมันเป็นความภาคภูมิใจร่วมกัน
ครับ
และนี่ขนาดใช้เวลาที่ถือว่าน้อยแล้วนะยังกินเวลาถึงสี่ปี
ครับ
ในฐานะที่ท่านเป็นคนไทย ท่านควรจะชื่นชม แล้วผมเชื่อว่าเมืองศรีเทพเนี่ยจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยได้ต่อไป
ครับ
ผมเชื่ออย่างที่ผมบอกครับวันนี้ของปีหน้าที่นี่จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ที่ดึงเม็ดเงินเข้าประเทศ แล้วก็ก่อให้เกิดการกระจายรายได้เข้าไปสู่แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมแบบนี้